วันนี้เราเก็บพืชกระท่อมไว้ครบ 17 วันแล้วนะคะสูตรไหนจะอยู่หรือจะไปค่ะ สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เรื่องการเก็บกระท่อมนะคะ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคมนะคะ 2564 นะคะ ผ่านมา 17 วันนะคะ กระท่อมที่เราเก็บเนี่ยแบบไหนเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ แบบแรกนะคะที่แม่น้องแนะนำไปก็คือการใส่กระติกนะคะ เราเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันที่ 6 นะคะ อุณหภูมิข้างในก็ไม่ถึงกับร้อนนะคะ เพราะวันนี้ฝนตกด้วยค่ะส่วนหนึ่งนะ นี่ เริ่มมีใบช้ำๆแล้วค่ะ อันนี้คือเราเก็บวันที่ 1 ตุลานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะ แบบที่ 1 นะ ก้านมีลักษณะแห้งนิดนึงนะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหางกั้งนะ นี่ค่ะ เริ่มมีช้ำๆนะ ตัวนี้ช้ำเลยค่ะ ช้ำก็เหมือนตายนึ่งอะนะคะ นี่ค่ะ เริ่มช้ำนะคะ จะบอกว่าจะมีใบที่ดีที่สุดนะคะ อยู่แค่ใบเดียวนะ ก็ 17 วันค่ะนะคะ อาจจะได้มากสุดนะ เห็นไหม ก็ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ กลิ่นก็ยังดูสดใหม่นะคะ 17 วันนะคะ ก้านก็เริ่มดำแล้วนะ แต่ก็ยังถือว่าก้านเนี่ยค่ะ มีสีดำนะคะ แต่ว่าตัวในส่วนของใบก็ยังดูสดอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้าเก็บนานกว่านี้คงจะไม่ค่อย work แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังถือว่าสดอยู่นะคะ เต็มที่แม่น้องให้มิกอ่ะ 17 วันนะคะสำหรับสูตรที่ 1 นะ ที่ใส่ถุงนะคะ ต่อมาสูตรที่ 2 ที่เราเอาแช่น้ำเอาน้ำแช่ก้านนะคะ จะบอกว่าปริมาณน้ำนะคะ ที่เราแช่ก้านไว้เนี่ยลดลงนะคะ แบบที่เราเอาน้ำแช่ก้านใส่กระติกนะคะ มีใบตายนึ่งค่ะ ที่เป็นสีดำนะแต่ตัวแช่ก้านเนี่ยสดค่ะ สดกว่าตัวที่ไม่ได้แช่นะ ดูนี่ค่ะ คืออาจจะมีน้ำขอบๆบ้างนะคะ จะบอกว่าถ้าเอาว่ามีใบเสียนะคะ คือใบค่อนข้างจะตายนึ่งเนี่ย ในกลุ่มนี้จะมีอยู่ค่อนข้างน้อยกว่านะคะ มีแค่2ใบเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยยังดูสดใหม่อยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่าน้ำเนี่ยจริงๆเวลาแช่มันตั้งแบบนี้นะคะ ตั้งแบบนี้ แต่ตอนที่แม่น้องยกถุงขึ้นมานะคะ มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยเปิดในส่วนของใบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ก้านเนี่ยยังสดใหม่กว่าตัวที่ไม่แช่น้ำนะ อ่ะสังเกตนะคะ ตัวที่เราไม่ได้แช่น้ำก้านจะเหี่ยว เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดู ตัวนี้คือแช่น้ำก้านแช่น้ำนะคะ เดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหลังนะ เลือกที่ดีที่สุดของกลุ่มแรกนะคะ คือใบนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวไม่ได้แช่ก้าน อันนี้คือตัวแช่ก้านนะคะ ทั้งคู่ใส่กระติกเหมือนกันนะ ดูดิ นี่ค่ะนะ ตัวต่อมานะคะคือแช่ก้านนะคะแต่อยู่ข้างนอกกระติกนะอยู่อย่างนี้มาเลยค่ะน้องอยู่อย่างนี้มา17วันนะ เรามาดูน้องกันค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถุงมันเล็กไปนิดนึง ก็เลยอาจจะทำให้ปลายๆเนี่ยช้ำได้ค่ะ น้ำที่แช่ก้านเนี่ย มีลดลงบ้างนะคะแต่ไม่เยอะมากนะ ก้านเนี่ย ไม่สดแล้วก็ไม่สวยเหมือนที่อยู่ในกระติกนะคะเนี่ยค่ะออกจะเป็นช้ำๆนะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับใบไม้ที่เริ่มเปื่อยนะคะอันนี้คืออยู่นอกกระติกนะคะ อุณหภูมิตามปกติของห้องนะคะ นี่ค่ะ ก้านไม่สวยแล้วนะ ด้านนี้ก็ยังพอใช้ได้ค่ะแต่ก็สู้ที่แช่ก้านในกระติกไม่ได้นะคะ เพราะว่าก้านเนี่ยค่อนข้างจะเปื่อยแล้วนะคะกลิ่นก้านไม่โอเคค่ะกลิ่นก้านไม่ดูสดใหม่นะคะกลิ่นก้านเหมือนกับผักที่แช่น้ำอะค่ะมีกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วนะคะกลิ่นไม่สดนะคะนี่ก็ยังถือว่ายังสดนะคะแต่ว่าก้านเนี่ยเริ่มจะเสียจะช้ำค่ะนะคะไม่โอเคนะ แบบที่3นะคะแบบที่เราใส่ตัว ช่องผักในตู้เย็นนะคะวันนั้นเราเปิดกันไปทีแล้วตอนวันที่6นะคะน้องเริ่มมีอาการช้ำนะคะ แต่ก็มีคนทักมาบอกแม่น้องนะว่าเขามีวิธีการเก็บที่เจ๋งกว่าแม่น้องนะตอนนี้แอบขอสูตรพี่เขาอยู่ค่ะไม่รู้ว่าเขาจะเมตตาให้เรามาหรือเปล่า คือแม่น้องก็ว่าแม่น้องเก็บค่อนข้างจะถูกต้องตามเป๊ะแล้วนะคะว่าคือใบที่เก็บในตู้เย็นเนี่ยจะต้องไม่เปียกน้ำนะคะพยายามเช็ดให้อย่างสะอาดแล้วก็แห้งแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดเอฟเฟกต์ตรงไหนทำให้ใบกระท่อมของแม่น้องที่เก็บในช่องผักเนี่ยดูไม่ค่อยสด เหมือนที่อย่างที่คิดไว้อะนะคะ ปลายๆนี่ก็อาการไม่สู้ดีค่ะนี่ค่ะ นี่ ตายนึ่งค่ะ กลิ่นก็ยังเป็นกลิ่นกระท่อมอยู่นะคะกลิ่นใบไม้ที่ช้ำแล้วนะนี่ค่ะ นะน้องทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาด้วยนะคะเธอเผื่อเก็บตรงไหนที่ผิดหลักการของพี่ๆสายเขียวคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะต้องขอโทษทีอันนี้มือใหม่จริงๆค่ะสรุปค่ะสูตรที่1ค่ะ นี่นะคะใส่ ถุงพลาสติกนะคะหรือถุงก๊อบแก๊บนะคะเราก็ใส่ในกระติกค่ะ17วันค่ะก้านน้องก็เริ่มช้ำแล้วนะคะนี่ค่ะก้านน้องช้ำแล้วก็เหี่ยวแล้วก็ดำนะคะเริ่มจะตายนึ่งแล้วนะเต็มที่นะคะ2อาทิตย์น้องอยู่ได้นะคะเคยมาแอบเปิดครั้งหนึ่งตอน14วันน้องอยู่ได้ค่ะแต่ถ้าถึง17วันเนี่ยก้านน้องเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ นะถือว่ายังรับประทานได้อยู่นะคะแต่ก็ไม่ควรจะเก็บนานเกิน2อาทิตย์ไปนะคะทำให้ปริมาณของน้องจะเสียมากขึ้นนะคะสูตรที่1ค่ะ มาค่ะสูตรที่2เราแช่น้ำที่ก้านนะคะแล้วก็ใส่กระติกค่ะ จะบอกว่าท่าทางอันนี้จะขึ้นเป็นอันดับ1ค่ะ ท็อป 10 ของแม่น้องนะคะ คือแช่ก้านใส่กระติกค่ะนะคะ เห็นปริมาณเสียเนี่ยจะมีน้องแค่ที่ช้ำก็คือตายนึ่ง2ใบนะคะ แบบนี้นะที่เหลือถือว่าค่อนข้างจะเป๊ะนะคะ สดใหม่ผ่านมา2อาทิตย์ กว่าๆนะคะ นี่ค่ะ สดใหม่กิน ยังสดชื่นอยู่นะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นก้านใหม่เลยนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะ ต้องให้ค่ะ แช่ก้านใส่กระติกค่ะ 17 วันผ่านไปยังสดใหม่ค่ะ สูตรที่2เหมือนกัน แต่เป็น แช่ก้านแต่อยู่อุณหภูมิห้องนะคะ จะเห็นว่าก้านน้องเริ่มช้ำนะคะ แล้วก็เริ่มเปื่อยยุ่ยค่ะ แต่สีใบเนี่ยยังโอเคอยู่นะคะ แต่ก้านไม่โอเคค่ะนะคะ เนี่ยก้านน้องเริ่มตายนึ่งค่ะ แล้วก็เปื่อยยุ่ยนะ อันดับที่3ค่ะ ใส่ใบตองนะคะ แช่ช่องผักนะคะ ในตู้เย็นนะ 17 วันค่ะ น้องตายนึ่งค่ะ สรุปนะคะ winner ของเราคือแช่ก้านในน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ในกระติกค่ะ 17 วันยังสบายๆนะคะ 2 อาทิตย์กว่า อาจจะมีน้องเสียบ้างก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะ ค่อนข้างจะเก็บให้นานสุด แต่ถ้าอยากจะเก็บให้นานจริงๆเลยนะคะ แนะนำตากแดดแล้วทำเป็นแบบกระท่อมผงค่ะนะคะ นานสุดนะ นี่ค่ะ แม่น้องทำให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเก็บแบบไหนนะ ก็มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าเรามีตู้เย็นเราก็ควรเก็บในตู้เย็น ใช่ค่ะ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆบางท่านนะคะ รับประทานกระท่อมแล้วต้องขับรถตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่ๆที่ขับรถตลอดเวลาเขาไม่สามารถที่จะเอาใบที่อยู่ในตู้เย็นมารับประทานได้นะคะ อันนี้คือเป็นช่องทางการนำเสนอหรือเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ เพื่อจะเก็บใบกระท่อมให้สดใหม่นะ น้องก็ไม่ได้แนะนำหรือสนับสนุนเพื่อนๆทุกคนให้ใช้พืชสมุนไพรกระท่อมนะคะ แต่ในเมื่อคุณคิดว่าพืชกระท่อมเนี่ยเป็นทางเลือกของเรานะคะ อย่างหนึ่งนะที่จะช่วยในการรักษาโรคเนี่ย แต่ถ้าเราจะใช้เราก็ต้องรู้ที่มาที่ไป รวมทั้งสรรพคุณและข้อควรระวังนะคะ ส่วนตัวเลือกว่าเพื่อนๆจะใช้ในระยะยาวหรือระยะสั้นอันนี้อยู่ที่ตัวเพื่อนๆนะคะ เพราะแม่น้องก็จะบอกตลอดเวลาว่าไม่แนะนำให้ใช้ในระยะเวลาที่ยาวนาน หรือรับประทานในปริมาณที่สูงต่อวันนะคะ ก็ไม่สมควรที่จะเกิน 5 ใบ นะคะ อันนี้ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ วันนี้น้องก็ลาไปกับคลิปการเก็บรักษากระท่อมทั้ง 3 แบบแบบนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่น้องมีคลิปดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระท่อมอีกนะคะ แล้วจะมานำเสนอค่ะ ขอบคุณทุกข้อความ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แนะนำในการเก็บรักษากระท่อมให้อยู่นาน โดยการที่นำน้องกระท่อมนี้มาแช่ก้านค่ะ ขอบคุณพี่ๆคนนั้นณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ